โอ๊ยโอ๊ยขาหลุดหามเลยตกหลุมโอ้ยพี่น้องไปตกหลุมอ่าพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าเต้ยลาเสร็จแล้วไปจอบรถลงทางใดเนาะกำลังมาไปย่างตกหลุมกันนะต้องฝากเต็มโอ้ยขาแห้งตะเข็ดอยู่แต่สิเข็ดบ่เศร้าเป็นเถอะจอบจอบแม่ลูกโอ้ยพี่พี่คุณพ่อมาแล้วคุณแม่อยู่ไหน
เรียนเชิญอาจารย์แบงค์นะครับ
เด้มาแล้ว
รู้โดยเสียงนะฮะขอเนื้อขึ้นเวทีทุกอย่างนะอาจารย์แบงค์ครับจะทำธุระอะไรก็
หนูฮ้อนมาก
ฮ้อนฮ้อน เห็นเราเห็นแตะฟอนในทั้งเวทีเราฮ้อน เปิดพัดลมไหมนะเออ
เอา
ผ่าอันนี้แห้งฮ้อน
ยืมทายได้ได้บ่ค่ะ
อะไรลูกนี่ไงกำลังจะถ่ายเอากล้องสดป่ะ
แม่นค่ะบ่ค่ะเอานั่น
เอากล้องแอปอันนั้นป่ะเออแม่มาถ่ายรูปที่นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้
เอาอันสวยๆ เดี๋ยวทายให้หนู
เดี๋ยวคนละรูปก็ได้แม่อย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวให้ให้น้องเข้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่อันพัดลมมันจะปิดก่อน
เองเดี๋ยววะเอากล่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหากล่องก่อนล่าสุดเอาแม่กล้องมันอยู่ไหนวะนี่ได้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 เอาเห็นเจ้าของโอ้ยหาม เออเออนี่นี่ได้เออนะหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งสวยไหม
โอ้
โอ้
บ่แม่นดารา
ดารา
บ่แม่นหนูบ่เป็น
เอาเลยของแม่
ต้นคอ
หนึ่งสองตาโตตาโตโตตาโตโตเออนั่นแหละเออหนึ่งยิ้มหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งมันเป็นเงี้ยได้ไหม
ได้อยู่
เออ <laughs> บอกแล้วตาโตกลายเป็นตาตีบเป่าพัดลมเป่าพัดลมสิไปเก็บของกันไปเลยนี่ตากล้องค่ะพี่น้อง
อืมเครื่องนี้กับไฟเครื่องนี้ก็ได้
หันกล้องออกก่อนอ่ะน้องสิเปลี่ยนผ้า
เพื่อนทายหา
หันกล้องออกเออน้องสิเปลี่ยนผ้านี่ตากล้องตอนถ่ายเต้ยลาช่องน้องฮักแพงระเบิด Official เออมาประเทศนี้กลับเต้นไปเก็บของ <laughs> บ่แม่นข่อยย่างอันตกอันตกหลุมหม้องนี้ล่ะ <laughs> นี่นี่บ่บ่แห้งเด้สงสัยขาหลุดโบกจะเศร้าย้อนตกหลุมแน่มาถึงเต็นท์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายต่อตอนตอนเก็บของแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> ก็ไปส่งรถ <laughs> อืม ยายจำสวนพ่วมเก็บของ กำลังถอดหัว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ ไปไปเราเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เก็บของเสร็จแล้วค่ะ เดินทางมื้อนี้ได้อยู่แม่ได้อยู่ลงล็อกละ อุ้ยอุ้ยน่ากลัว เอาว่ามันไปรถแล้วมันไปตอน มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่พี่พี่ พูนมูจะใส่จากขวาบ่ใส่ทั้งใดมันวะเมื่อวานบอกไปใส่ย่างตรง
โอ้ยหลีหัว
บอกไปใส่ย่างตรงโอ้ เมื่อนี่บอกไปใส่ย่างขวา
คนบ่ฮู้ฮอดซ้ายฮอดขวาแล้วล่ะข่อยเมื่อย
รถเฮาอยู่ขวามืออยู่มุมมีกาแฟกินไหม
ฮะ
มีกาแฟโบราณกินบ่
มีอยู่กินได้ไหม
กินนะกินไหมเอากาแฟเย็นนะ ปลาท่องโก
ได้แล้วจ้า
พ่อเอาน้ำโค้กให้ยักษ์จอยเอาแก้วเนี่ย เอาโค้กกลับไป ได้ไหม ฮัลโหล
คนหน่อยบ่ทันยางมาแต่ว่าปุยนัก ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
กินได้เหรอแม่จะไม่อ้วนเหรอ หกจะหกสิบแล้วเด้ บ่บ่เอาดอก ฮะ กินคนไทยอีหลีบ่นี่สามมื้อแล้วเด้นี่บ่กินโคก
เออ เติมน้ำปัดน้ำฝนก่อนมันเพื่อนแม่งเมา เอาไปเบิดนะ
เอ้ยอาญาเลย
ฉันอยู่หน้าวัดนี่
คนหน่อยบ่ทันได้มาค่ะพี่น้อง เพิ่นยืนถ่ายคลิปกันอยู่พุ่นปะนี้ อุ้ยนักทั้งหิวกระตาทั้งหิวเก้าอี้ยังมีเก้าอี้อีกเด้อ
ไขมัน
นี่นี่แล้วมาแล้วหนูมีเก้าอี้แดงอีกตัวหนึ่ง <laughs> เป๋าวางไว้ก่อนนะ นี่มีทั้งเก้าอี้แดงสะพายมาอีก โอ้ยมีหมองหยัดบ่เนาะ เดี๋ยวนะเอาอันนี้ลงก่อน โอ้โอ้นี่อันนี้ของนี่แหละ อิหยังก็แม่
รับอยู่ค่ะ
อิหยังก็
งานไปที่ไหน
จัดของก่อน ผมมีมานั่งรอในรถก่อนก็ได้โอ้เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว พอแล้วพอแล้ว มาแล้วพี่น้องมา พอดีมื้อนี้เต้นปุยอยู่ไกลรถ หนักก็เลยย่างมารถเลย บ่ได้พะรุงพะรังมัน ขึ้นไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้บ่ขึ้นบ่ได้สิเบี่ยงออกแล้วสิเบี่ยงออกอ่ะแม่ถือกล้อง อ่ะแม่ถือกล้อง
มาค่ะคุณหนู เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเบียงพ่อจะเบียงรถออกอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าป้าขอขอเปิดให้กันนะคอยว่าไว้แล้ว
ไอ้มันเต็มเด้มันน่ะ
มันเต็มอยู่บ่อ่ะเอาอีหน่อยๆไม่ยันลงหนี
อุ้ยเปิดดากให้แม่เนี่ย
เปิดดากนี่เด็กเปิด เปิดดาก นั่นมันมาทันได้เต็ม
เอากระตามมาบ้างนะเอากระตามมาบ้างนะ
แค่ถุงเดียวเอาใส่โลดว่าเป็นยังแม่นอันนี้เดี๋ยวเอาใส่ข้าง ก็ได้ถ้าบ่ได้ก็เอาใส่นี่เอาตั้งเงิน
เอาเอาฟอนเอาฟอนเอาเอาเอาโอ้ย ทานยังไม่หมดยังมีอีกยังเหลืออีก เออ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  แนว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 
เอาไว้ในลัง มันเต็ม
ฮะ
เดี๋ยวยังไปฝากลังข่อยมาเล่น
ไปใส่หันมัน อ่ะไปไปเอายัง
เดี๋ยวมันย่างอีกแล้วมันย่างไปใส่ มันย่างไปใส่หัน ดึงเสียลงนะดึงเสียลงนะ เออเอาเอาเอาไปเออเอาไป เออเอาเอาไปไปเออเออ เออไปอุ้ยมาเอาอุ้ย
อยู่ละอยู่อัน
พ่อพ่อสิพาไปดอกโลก
อยู่ลำบังไฟกระเพราอยู่ก่อนมีหยังฮือ
โลกเดี๋ยวไปบนพ่อสิพาไปเด้อ
เอาพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเจอกันที่ร้านข้าวค่ะ